Happy New Year คุณผู้ดูยังไม่ต้องรู้อะไรเยอะครับ รู้แค่ว่าคลิปนี้เรามาเพื่อแจกของให้กับคุณผู้ดูที่อยู่ทางบ้าน
เดี๋ยวคุณแชร์คลิปนี้ปุ๊บเราสุ่มจากคนแชร์คลิปแจกของเลย เพราะเป็นธรรมเนียมปฏิบัติแล้วทุกปีเราต้องมาเซ็นทรัลเวิลด์ตรงนี้
และมาถ่ายรูปคู่กับต้นกงอันนี้
แล้วยังไงวันนี้ใครเตรียมเงินมาไหม
คุณก็รู้ตั้งแต่ผมแต่งงานผมมีเงินสดที่ไหนเล่า
หมดไปหนึ่งคนก่อนหมดไปหนึ่งคนมีเงินไหมวันนี้
แต่งงานแล้วเหมือนกับเขา
ถอยมาโสดได้
โสดไม่ว่ารวยด้วย
เฮ้ย
ผมบอกไปก่อนนะสำหรับคุณผู้ชมโดยเฉพาะที่เป็นผู้ชายผู้หญิงเด็กเล็กเด็กแดงได้หมดทุกคนมาหาพี่พี่มีตังค์พี่โสดและพี่ฟุ่มเฟือยมากๆบอกแค่นี้แหละ
ไม่แล้วเราจะจ่ายเงินกันยังไงวันนี้ไม่มีกระเป๋าตังค์นะ
วันนี้สปอนเซอร์ใจดีของพวกเราคือแอป Dolfin Wallet ครับผมวันนี้เราจะเข้าเซ็นทรัลเวิลด์และซื้อของให้กับคุณผู้ดูโดยที่เราไม่ใช้เงินสดเลยแม้แต่บาทเดียว
ใช้มือถือเครื่องเดียวอยู่วิธีการง่ายมากเอามือถือไปลงรับจำนำตึงเงินออกมาซื้อของได้เลย
ยอดเยี่ยมจริงๆครับกับแอปพลิเคชันนี้
ใช่ที่ไหนล่ะแอป Dolfin Wallet นะฮะแค่ผูกกับบัตรเครดิตบัตรเดบิตของคุณและผมอยากจะบอกว่าความปลอดภัยสูงมากซึ่งจะเป็นไงเดี๋ยววันนี้ผมพาพวกคุณไปสมัครกันด้วยไปช็อปเลยไหม
ไปช็อปกัน มาถึงโซนแรกคือชั้น 4
อย่างที่บอกเลยนะจ๊ะเด็กๆเรามากับลูซันต้าไม่ต้องห่วงเรื่องของขวัญ
โอ้โหโหโห Merry Christmas เดี๋ยวแป๊บนึงอะไร
หาเสื้อใหม่ตัวเก่าอ่ะผมใส่หมวกสีดำแล้วเสื้อคลุมเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้วผมชอบไปอย่างนี้แฮ่แฮ่แฮ่
เดี๋ยว
ผมชอบ Resident Evil ไง What are you buying?
อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณเล็งไว้อย่างของที่คุณจะซื้อให้ท่านผู้ดูเราเอาผมก่อนเลยไหมผมใกล้มากคือหลายๆคนเวลาดูคลิปผมชอบถามถึงกระเป๋าผ้าพอดีผมมาแล้วผมเจอใบนี้นะครับคุณว่าสวยไหม
ถามคุณผู้ชมดีกว่าคอมเมนต์มาหน่อยสวยหรือเปล่า
ผมจะซื้อใช้เองใบหนึ่งแล้วผมจะซื้อให้ท่านผู้ดูใบหนึ่งสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ชอบแชร์นะแต่ผมไม่ได้จ่ายเองนะ
เพราะมีใครจ่ายให้ครับ
แอป Dolfin Wallet ครับใช่ผม
ผมเลือกซื้อหมวกอันนี้สีดำเพราะฉะนั้นใบนี้เนี่ยใครอยากได้แฮชแท็กมาเลยของขวัญจากพี่คาโตะแต่ผมไปสุ่มเอาจากตรงนั้น
จะว่าไปคนดูเราใน YouTube บางทีเขาก็บอกว่าผมขี้เกียจไปคอมเมนต์ใน Facebook หรือว่าไปแชร์ใน Facebook เอางี้ใครเม้นเข้ามาใน YouTube ได้สุ่มด้วย
เอาที่แจกหมด
แต่ถ้าใครที่อยู่ใน Facebook แชร์ปั๊บสุ่ม
แฮชแท็กกันไปของขวัญจากพี่โค้ดของขวัญจากพี่คาโตะของขวัญจากพี่นัตตี้ของขวัญจากพี่เอ็ดดี้
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแล้วพวกคุณสองคนมียังอ่ะ
ผมมีเล็งๆไว้แล้วตรงนู้น
ผมเล็งไว้ใกล้ๆกับนัตตี้
ไปงั้นเราไปดูเลยไป
ของขวัญจากพี่เอสเป็นเสื้อครับนี่เพราะผมรู้ว่าเงินอาจจะไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตแต่ก็ซื้อได้หลายอย่างในชีวิต
นี่คุณคำอวยพรเลยนะ
ใช่
รวยเสมอ
จริงๆมีอีกตัวอยู่ข้างหลังเป็นสระอวยเหมือนกันแต่ผมเลือกคำว่ารวยดีกว่า
คำว่า
ป่วยฮะ
อ๋อไม่ดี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 
เฮ้ยตัวนี้
เฮ้ยตัวนี้ก็ดี
อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันเหมาะกับคนนี้เลย
พี่เขาชอบมุกปาเป็นวงกลม
ใครยังไม่ move on นะอย่าได้ตัวนี้คอมเมนต์มา
แล้วคุณอ่ะ
ผมมีตุ๊กตาอยู่ตรงนู้นน่ารักน่ารัก
เฮ้ยพาไปดูดิพาไปดูดิ
ตรงนี้เป็นโซนของเล่นซึ่งอันนี้ผมชอบในวิธีการขายของเขาอันนี้เป็นน้องฟลัฟฟี่คือน้องฟลัฟฟี่ก็จะมีแบบคาเฟ่เป็น airline อะไรเงี้ยครับมีหลายรูปแบบหนึ่งกล่องใหญ่เนี่ยจะมี12ตัวแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นตัวอะไรเราก็ไม่รู้
อ๋อกล่องสุ่มเหรอ
หรือเรียกง่ายเลยกาชาปองก็เดี๋ยวผมจะสุ่มขึ้นมา2ตัวแล้วกัน
หรือเราจัดของลิขสิทธิ์ตัวใหญ่ไปเลยปะล่ะผมคิดว่านี่คือแบทแมนของแท้นะ
นั่นมันสไปเดอร์แมนแล้วห้อยหัว
แล้วจ่ายเงินยังไง
ขั้นตอนต่อไปคือการจ่ายเงินโดยไม่ ใช้เงินสดครับ
เอาล่ะมาถึงช่วงจ่ายตังค์แล้วต้องบอกกันเลยว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดการให้พวกคุณเองเพราะว่าส่วนลดตรงนี้ขอให้กับผมนะครับ
ฮะคุณเอาส่วนลดเลยเหรอเนี่ย
ถูกต้องไม่งั้นผมจะลากพวกคุณตุเลงตุเลงไปทั่วทั้งชั้นทำไมล่ะ
อย่าว่าแต่ส่วนลดเลยได้ point อะไรด้วยเปล่า
ใช่ <laughs> Dolfin Wallet นะครับแอป e-wallet ในเครือ Central สแกนจบครบในแอปเดียวไม่ต้องพกกระเป๋าตังค์ให้หนักนะฮะมาเซ็นทรัลต้องใช้แอปนี้เลยสะดวกสุดๆเลยฮะและพี่เอสผมจะบอกให้นะทุกการจ่ายผ่านแอป Dolfin Wallet นะฮะครบ100 บาทจะได้คะแนนพิเศษ The 1 อีก1คะแนนด้วยและถ้าช็อปในโซนเซ็นทรัลครบ 1,000 บาทนะฮะรับส่วนลด100 บาทไปเลย
ลดเลยเหรอ
คือถ้าซื้อ1,000 บาทลดไปเลย100เหรอครับ
เฮ้ยดี
ถ้างั้นเดี๋ยวนี้ผมขอใช้คูปองเลยกันฮะนี่ผมโหลดเอาไว้แล้วนะฮะลด100 บาทเมื่อซื้อครบ 1,000 บาทนี่กดใช้และจ่ายเลยก่อนจ่ายเงินอย่าลืมแสดงสมาชิก The 1 ก่อน ติด The 1 ละต่อไปจ่ายเงินละ เห็นไหมฮะนี่คือยอดที่เราซื้อและนี่คือยอดลดนะฮะแล้วกดยืนยันเสร็จแล้วฮะเด้งมาใน message เลยว่าเราใช้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับความปลอดภัยดีจริงๆนะครับเรียบร้อยครับนี่บิลตรงกันเลยเห็นไหมของเราได้ลดด้วย100 บาท
ผมชอบการที่เราไม่ต้องบอกเบอร์โทรศัพท์เพราะภรรยาผมนะเขาเพิ่งเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใหม่แล้วผมจำไม่ได้การที่ไปยืนอยู่หน้าแคชเชียร์แล้วแบบว่ามี The 1 Card ไหมคะแล้วเรายืนนิ่งอยู่ประมาณ3วิ จำเบอร์เมียไม่ได้แล้วเมียสะกิดจำไม่ได้เหรออันตรายนะ
ซื้อของให้คุณผู้ชมเสร็จละต่อไปซื้อของให้ตัวเองบ้างเดี๋ยวผมจะพานัตตี้ไปซื้อกางเกงใหม่ครับผม
กางเกงอะไรอ่ะ
กางเกงในน่ะพวกคุณไม่ต้องตกใจคุณก็ต้องใส่กันอยู่ผมอะเป็นคนที่ใส่กางเกงในแบบรัดรูปตลอดเวลาเพิ่งเห็นว่าจริงๆแล้วอะพวกกางเกงขาสั้นเนี่ยก็น่าจะสบายใช่ไหมคือวันก่อนเนี่ยผมเห็นพี่คัทใส่กางเกงขาสั้นแบบบ็อกเซอร์เงี้ย
ไปเห็นกันตอนไหนล่าสุด
คือวันก่อนอะที่ออฟฟิศเรามีการแบบ fitting เสื้อไว้ถ่ายงานผมอะก็ยืนเปลี่ยนเสื้ออยู่ในห้องน้ำแล้วนัตตี้อะเปิดประตูมาพอมันเห็นผมเปลี่ยนเสื้ออยู่มันเดินเข้ามาอย่างเงี้ย
คอนเนอร์แม็กเกเกอร์
อ่ะก่อนจะเละเทะแบบนี้ขอบคุณนะครับถุงเฮ้ยไปเถอะเละเทะละเควินคายใช่ไหม
ไปซื้อกางเกงในต่อ
บ้าโบโคแตก
ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Calvin Klein กันนะครับ เพราะว่าเราจะมาซื้อกางเกงในใหม่ให้พี่แนทอยากให้ดูกางเกงในเก่าของพี่แนทก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนิดนึง
ตึงแล้ว
ตอนที่ใส่มาจากบ้านเนี่ย ยังใหม่อยู่ แต่ตอนนี้เริ่มย้วยแล้วนะครับผม
แม่งย้วยตอนนี้แหละ
ถามก่อนแต่ละคนใส่กางเกงในทรงไหนบ้าง
Brief ครับ
brief คืออะไรโทษที
รายการที่ดีที่สุดครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่คุณแบบนี้ของผมจะใส่คล้ายๆคุณแต่ผมใส่แบบนี้ของคุณจะเป็นแบบนี้ไงอย่างเงี้ยแต่ผมจะเป็นแบบอย่างงี้อ่ะคุณอ่ะ
ของผมจะใส่เป็นบ็อกเซอร์ฮะประมาณแบบนี้แต่ใหญ่กว่านี้
ซึ่งวันนี้ครับผมอยากได้แบบนี้
ผมพูดจริงนะอย่าหาว่าจะอั้นจะอี้เลยนี่ดูให้ละตัวหนึ่ง
<laughs> อย่างที่หนึ่งนะพี่โค้ดทรงเนี่ยก็ไม่ใช่ทรงที่ผมอยากได้แล้ว
น่ารักออกแต่ได้เยอะน่ารักออก
อยู่กันมาสักพักหนึ่งเติมความหวานหน่อยไหมล่ะ
พวกพี่สนุกเองแล้วล่ะ
อ้าวงั้นซื้ออันนี้ไปตัวหนึ่งแล้วกัน
ถ้าให้ผมเลือกตัวนี้เนี่ย safe ไปเนี่ยตัวหนึ่ง
แปลกไหมครับมีผู้ชายมาเลือกกางเกงในให้คุณ
ที่ผมพาพวกคุณมาซื้อเนี่ยร้านนี้เพราะว่าเขามีแคมเปญด้วยพี่แนท The Magical Light 2021 แค่เป็นสมาชิก The 1 นะฮะสแกนจ่ายด้วยแอป Dolfin Wallet ครบตามที่กำหนดเอาไว้ได้รับคูปองแทนเงินสดสูงสุดถึง 5,000 บาท เสร็จแล้วนะฮะแค่นี้ก็คือเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วนะครับ
อุ้ยสบายจังเลยอ่ะ
อันนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับเป็นไงเดือนแล้วเริ่มเหนื่อยไหม
เหนื่อย
ต่อไปผมจะพาพวกคุณไปทานข้าวได้แล้วและแน่นอนครับว่ามีโปรโมชั่นตามอยู่เพียบจากแอป Dolfin Wallet ไป
ไป
และอาหารที่เรากำลังจะมากินกันนะครับก็คือ
ใจเย็นใจเย็นเราจะไป Pepper Lunch กันแต่จะบอกว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น McDonald's หรือ KFC เนี่ยคุณก็สามารถใช้แอป Dolfin Wallet จ่ายได้เหมือนกันแถมยังร่วมแคมเปญ The Magical Light ด้วยเดี๋ยวพาไปกินก่อนใจเย็นเอาไป
ไป Pepper Lunch Pepper Lunch
น่ากินนะ ดีใจมากครับที่ได้มาร้านนี้เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในร้านที่วง No One Else ผมเองอ่ะชอบมาทานกันทั้ง3คนเลย
เพราะว่าร้านนี้ไม่แปลกที่ผู้ชายจะชอบเพราะมันเป็นร้านแบบผู้ชายชอบเนื้อกระทะร้อน
สเต็ก Prime Tender ค่ะ
ของผมเองครับ Prime Tender เนี่ยเป็นอันที่ผมทานประจำเพราะว่าไอ้ตัวนี้คือเนื้อ ribeye นุ่มหวาน
สุกี้เนื้อค่ะ
ผมว่าคุณชอบไก่หวาน
รสชาติเข้มข้นเนื้อจะแบบเคี้ยวๆอ่ะจะไม่นุ่มมาก
เนื้อ dry cut สเต็กค่ะ
หอม
อย่างนุ่ม
แล้วผมอะไรนะ Pepper Lunch เนี่ย honey brown sauce เนี่ยแบบอร่อยแบบคุณราดข้าวกินข้าวจะหมด
แฮมเบอร์ โอเคครับ
โอเคครับ
กินแล้วคิดถึงญี่ปุ่นไหม เนาะเขาช่วยคลายความคิดถึงได้
ไม่เคยเห็นกะเพรามาก่อนเลยว่ะนี่คือเขาให้ผัดเองเลยเหรอ
ใช่ครับผมและนี่เป็นโปรโมชั่นใหม่จากทางร้านด้วยพอดีผมเห็นว่าเป็นกะเพราผมก็เลยเข้ามาสั่งผมอ่ะบอกเขาขอพริกกระเทียมเพิ่มด้วย
อ๋อนี่คุณสั่งเพิ่มเหรอ
สั่งพริกกระเทียมเพิ่มด้วยและด้วยความที่ผมมาทานแล้วหนึ่งครั้งผมเลยขอเขาแยกไข่มาด้วยเพราะผมอยากได้ feel ไข่แดงแบบกึ่งสุกกึ่งดิบราดกะเพราเพราะถ้าคุณทิ้งไว้ไข่ดาวจะสุกและนี่คือกะเพราที่ผมชอบที่สุดตอนนี้นะ เข้มข้นอ่ะ
เฮ้ยทำไร
เอาซอสกลับบ้านชอบ
ใจเย็นบอลได้เบา
เคยมีใครขโมยซอสของ Pepper Lunch กลับบ้านฮะผมอยากรู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะขายผมชอบมากเลยไอ้ซอสเนี่ยคุณทำหมูไก่อะไรก็ไม่รู้ที่บ้านอ่ะคุณใส่เนี่ยไปผมว่ารอดแล้วอะอยากได้มากเลยนะฮะวิงวอนเลยเมื่อไหร่ทำขายผมซื้อทันทีบอกก่อนนะฮะที่ผมพาพวกคุณมาทานร้านนี้กันเพราะว่ายกมือสิครับทุกคนวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงครับนั่นคือแอป Dolfin Wallet ครับผมจะบอกว่ามีโปรดีๆด้วยนะฮะมอบไปถึงคนดูที่อยู่ทางบ้านเลยลด 15% นะคุณเมื่อกินครบ 400 บาทและได้รับเงินคืน 5% ทุกการใช้จ่ายเลยถ้ากินร้านอาหารที่ร่วมแคมเปญ The Magical Light นะฮะจะได้เปิดกล่อง Lucky Box ด้วยพี่โค้ดรับคูปองแทนเงินสดสูงสุด 200 บาทเมื่อทานครบ 200 บาทนะฮะ
ฮะก็เหมือนทานฟรีเด้
นี่คุณต้องเปิด Lucky Box นะ และกินครบ 1,000 บาทนะฮะ จะได้ redeem คูปองแทนเงินสดอีก 100 บาท แต่เอาไว้ใช้ในครั้งถัดไป เดี๋ยวก่อนยังไม่พอ ไม่ได้ใช้แค่ในร้านนี้นะ จะไปใช้ในร้านต่อไปที่ผมกำลังจะพาพวกคุณไปต่อ
อ๋อเพราะนี่เรากินกันถึงพันแล้วนี่แต่ว่าเราใช้ได้เลยเหรอ ดีมากเลยอ่ะ
แล้วที่บอกว่าไอ้คูปองจะไปใช้ร้านต่อไปอ่ะร้านต่อไปเป็นร้านอะไรพี่
เครื่องสำอางปลอดทินผิว
พูดจริงพูดเล่น
จริง
นี่เดี๋ยวนี้ต้องพาพี่ชายไปซื้อเครื่องสำอางก่อนเนี่ย
ไปซื้อครีมไปเถอะผู้ชายอย่างเราไม่ค่อยอยากทาครีมหรอกผมก็ไม่ได้ชอบทาบางทีมันต้องซื้อบ้างอ่ะ
แต่ดีนะถ้าจะไปเดี๋ยวผมโทรหาจอยด้วยเผื่อเอาอะไร
อ๋อทำคะแนนเหรอ
ทำคะแนน
เฮ้ยเราแต่แฮมเบอร์กมาเราไม่คุยเลยครับ ดีไหม เออดี
รีบกินให้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปซื้อครีมกัน การที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ยอมออกเงินส่วนตัวไว้กับเพื่อนๆนั้นผมไม่ใช่เป็นคนดีครับผมจะมาเอาคูปองแทนเงินสดครับเพื่อจะมาใช้ในร้านต่อไปครับขอพี่จ่ายตังค์หน่อยนะคะ
ลูกค้าชำระด้วยอะไรคะ
แอปพลิเคชัน Dolfin Wallet ครับมาถึงอย่าลืมนะฮะกดจ่ายเลยครับแล้วก็ให้เขาสแกนหมายเลขสมาชิก The 1 ก่อน จากนั้นครับเราก็สแกนจ่ายเงินนี่กดจ่ายนะฮะขึ้นมาแบบนี้นะครับสแกนเข้าไปเลย เรียบร้อยครับพอจ่ายเสร็จด้านล่างเขาบอกรับคูปองแทนเงินสดนะฮะนี่15 บาทหูยมีบอกด้วยว่าเราพลาดอัน200ไปอ่ะตอนนี้เราก็จะได้คูปองแทนเงินสดแล้วนะฮะกดเข้าไปรับด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวร้านต่อไปผมจะใช้เนี้ยลดราคาแน่นอนครับเงินเพื่อนครับ
เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้วครับคัตโตะได้เดินเข้ามาแล้วคุยกับผมว่านี่คือครีมอันใหม่ที่เขาได้รับการแนะนำมาจากเพื่อนของเขาหนึ่งคนซึ่งมันไม่แพ้และราคาไม่แรงด้วย
ถูกต้องผมชอบใช้ยี่ห้อนี้มากเพราะว่าเวลาทาแล้วหน้ามันชุ่มชื้นแล้วมันไม่ค่อยเหนอะหนะเท่าไหร่และที่สำคัญที่สุดผมได้คูปองจากร้านที่แล้วมา100 บาทมาลดราคาตรงนี้
อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
นี่มันชักจะคุ้มค่าไปแล้วนะแอป Dolfin Wallet เนี่ย
พี่จะใช้สิทธิ์คนเดียวไม่ได้เอาของผมไปด้วยอันนี้เมียสั่งมา
นี่เมียสั่งเหรอมีเพลงไหม
จอยสั่งมา
จริงๆแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งแนะนำให้ผมใช้มาทุกวันนี้ยังจำฝังใจขอบคุณเขาอยู่ในทุกวันนี้ที่แนะนำครีมตัวนี้ให้ใช้
เอกใช่ไหม
ต้น แต่ตังค์เหอะ
เฮ้ยจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ย้ำอีกทีนะทุกการใช้จ่ายได้เงินคืน 5% นะเอาคูปองไปแทนเงินสดที่ redeem มาเมื่อกี้นะฮะมาใช้เป็นส่วนลดได้อีกอ่ะนี่ที่กี้เราทาน Pepper Lunch มา 1,000 ได้มา100ผมก็มาเป็นส่วนลดตรงนี้ได้คุ้มสุดๆนี่อะไรของเมีย
ใช่ครับพี่ก็ต้องเข้าใจผมนะไม่ได้มีตังค์เงินสด
ได้ เป็นไงบ้างวันนี้ที่ผมใช้แอป Dolfin Wallet คุ้มค่าไหม
ผมอยากจะลุกปรบมือให้จริงๆสำหรับคนคิดอันนี้มา
ยอด
เมื่อกี้ผมเห็นสุภาพสตรีท่านหนึ่งเขากำลังยืนแล้วบอกว่าสมัครหรือยังคะแอป Dolfin Wallet พวกเราควรจะไปสมัครกับเขานะครับ
ถูกต้อง3คนควรจะมีเองเกิดผมไม่อยู่คุณจะได้สิทธิประโยชน์เหล่านี้
ไปสมัครดีกว่าไปแอป Dolfin Wallet ไป
และนี่คือสุภาพสตรีที่ผมพูดถึงครับว่าน้องเขาจะยืนอยู่รอบๆในเซ็นทรัลเวิลด์ที่เรามาวันนี้แล้วเขาจะถามว่า
อ๋อ
คุณพี่มีแอป Dolfin Wallet หรือยังคะ
โอ
โอ้
แอป Dolfin Super e-Wallet เลยนะคะ
ชื่อดีนะ Dolfin อ่ะยิ่งใช้ยิ่งฟินเพราะจริงๆเราได้ทดลองแล้วมันฟินจริงๆนะอ้าวแล้วสมัครยังไงครับเนี่ย
เพียงมีบัตรประชาชนใบเดียวก็สมัครได้ง่ายๆเลยค่ะ
บัตรประชาชนนะให้ดูแค่นี้ได้แค่นี้นี่เราสแกนเลยได้เลยใช่ไหม
ใช่พี่โค้ด
เฮ้ยเรียบร้อยเลยเฮ้ยง่าย
ฟินได้เลย
ซึ่งที่พี่โค้ดอ่ะต้องใช้บัตรประชาชนสมัครเพราะว่าเป็นเงื่อนไขที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนกำหนดเพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุดเลยก็ต้องมีการเซลฟี่ด้วยนะพี่โค้ดพูดถึงจุดดีกว่าใช้ได้เยอะแค่ไหนฮะ
สามารถใช้ร้านข้างนอกก็ได้ค่ะเพราะว่าเป็นการเปิดพร้อมเพย์ไปในตัวด้วย
ครับผม เห็นเขาบอกว่าสมัครและใช้จ่ายได้ร้านค้าในเครือเซ็นทรัลแล้วก็ร้านค้าอื่นๆชื่อดังมากกว่า 14,000 จุดเลยนะส้มตำหน้าปากซอยผมใช้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเปิดพร้อมเพย์หรือยังคะ
อ๋อ
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดเขามี QR code กับพร้อมเพย์ก็ใช้ได้
ได้เลยค่ะ
ส
ออนุญาตเอาแมสออกนิดนึงเพราะเราต้องสแกนใบหน้า ว้าวยืนยันตัวสำเร็จ
คุณก็ตั้ง PIN ของคุณเองพอเราตั้ง PIN เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปที่ร้านนะครับแล้วโยนได้ลูกได้เลย
ป้า
พอเราตั้ง PIN เสร็จปั๊บเราก็ดีดเลยติ้งแนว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 
โทษนะครับไอ้ข้างหลังนี่ยังไงครับ
รวมเล่นได้เลยค่ะ
ถ้าใครสมัครปกติก็คือจะให้เล่นนี้ได้
ใช่ค่ะ
นี่ไงผมสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยทำไมผมมี Dolfin โบนัส40แล้วอะ
โบนัส 40 บาทฟรีสำหรับ New User ค่ะแล้วก็ในส่วนของจะมี 60 บาทพร้อมส่วนลดและคูปองแทนเงินสดมากมายเลยค่ะ
คือ 40 ก่อนแล้ว 60 นอกจากนั้นพอยิ่งกันไปใช้เนี่ยจะมีส่วนลดคูปองแทนเงินสดอีกเยอะมากเลยที่ยิ่งใช้ก็จะได้มาในแต่ละหมวดหมู่เนาะ
เพียบเลยค่ะ
เดี๋ยวพาสมัครทุกคนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่แนทต้องสมัครเลยนะเพราะปกติแนทได้จากเมียแค่20เองนะนี่เขาต้องให้ต้อง40 60
น้ำตาจะไหลว่ะ
ช่วงนี้สมัครมา
100 บาทเลยค่ะได้100 บาทคุ้มค่ามากๆนะคะ
โอ้ยอย่างนี้ยิ่งใช้ยิ่งคุ้มเลยเนาะ
เชิญชวนกันมานะฮะสมัครกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยที่ไหนได้อีกฮะ
เซ็นทรัลทุกสาขาค่ะ
ใครไม่สะดวกมาก็สามารถสมัครที่บ้านก็ได้เนาะนี่ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับแอปพลิเคชัน Dolfin Wallet จริงยิ่งใช้ยิ่งคุ้มนะ
ทำให้คนที่แบบไม่มีเงินสดอย่างผมได้ใช้อะไรบ้างนะครับผม
ลาไปก่อนเพราะจะไปคีบตุ๊กตาละหงุดหงิดละคีบไม่ขึ้นสักที
เอาไปลาคนดูดีกว่าเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย
ถ้าเราจะคีบแบบจริงจังอ่ะเราต้องมอง2มุมสมมุติมุมหน้าเนี่ยเราได้ว่าเอ้ยเป็นแนวนี้ใช่ไหมมุมนี้ก็ดูต่อแล้วก็มาดูมุมนี้ด้วย
ไปไหน เฮ้ยเอ้าโซนเด็กซนหวายเด็กซนเด็กซน